สวัสดีครับนะครับน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ที่สนใจในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับครูพี่มิ้นนะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำตัวส่วนไม่ให้ติดกรณนะครับ
หมายถึง ไม่ต้องนอนกรดกรนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วครับ อ่ะโอเค กรนก็คือไอตัว สัญลักษณ์ root แหละครับ อ่า นะครับ ทีนี้ การทำตัวส่วนไม่ให้ติดกรณนะครับ หรือคือเราจะใช้เทคนิคการ conjugate นะครับ อ่า ทีนี้ conjugate เนี่ย ภาษาไทยก็คือสังยุคนะครับ แล้วสังยุคมันคืออะไรล่ะ สังยุคมันก็คือเอานี้แปลเป็นเป็นภาษาไทยนะ ก็คือจับรวมกับนะครับ มันแปลว่าจับรวมกับ รวมตัวก็ได้นะครับ หรือควบกับก็ได้นะครับ อ่า ก็ไม่ได้ยากเลยครับ หัวข้อนี้ง่ายๆครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยสมมุติอ่ะเวลาเราคิดเลขออกมาแล้วใช่ไหม แล้วคำตอบของเราเนี่ย มันเป็นคำตอบที่มีตัวส่วน ติดรูท อย่างเงี้ย มีเศษแล้วก็มีส่วนใช่ป่ะ แต่ว่าตัวส่วนของเราติดรูท ซึ่งเขาจะไม่นิยมตอบกัน เขาก็จะ ทำให้ตัวส่วนเนี่ยไม่ติดรูทหรือไม่ติดก้น ก็คือใช้การ conjugate นั่นเองนะครับ อ่า โอเค ก็คือตัวส่วนผลเนี่ยผลก็คือตัวส่วนจะไม่ติดรูทนะครับ แต่ว่าตัวเศษจะกลายเป็นติดรูทแทนนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไงนะ ตัวอย่างจงทำให้ตัวส่วนต่อไปนี้ไม่ติดกรณนะครับ อ่า เรามาดูกัน อันนี้มีสามตัวอย่างเนาะ เศษหนึ่งส่วนรูทสองแล้วก็สิบสี่ส่วนรูทเจ็ดแล้วก็ยี่สิบสองส่วนห้ารูทห้านะครับ เอ๊ะ ตัวแรกกันก่อน เศษหนึ่งส่วนรูทสอง นี่ไง ก็คือตัวส่วนมันติดรูทใช่ปะแต่ว่าเขาไม่นิยมที่จะตอบแบบนี้ อ่า เอ๊ะ เศษหนึ่งส่วนรูทสองนี่ก็คืออะไรเนี่ย คืออะไร คุ้นๆไหม คนที่เรียนฟิสิกส์เนี่ย จะต้องชอบแน่เลย ไอ้มุมไซน์สี่ห้าคอสสี่ห้าองศาใช่ไหม เออ นี่แหละ ตัวนี้แหละ เศษหนึ่งส่วนรูทสองนี่แหละ ก็วิธีก็ไม่ยากเลย เราก็จะเอา ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอ่ะขอลอกโจทย์ก่อนก็ได้ เศษหนึ่งส่วนรูทสองเราก็จะนำตัว อะไรสักตัวหนึ่งเนี่ย มาคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วน ใช่ปะ อ่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึงเอาเป็นตัวสีไหนดี สีนี้ อ่า หรือรูทสองส่วนรูทสองเนี่ยมันคือการแต่งเข้ามานั่นเอง แต่งเข้ามาอย่างนี้แต่งได้ถูกไหมเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าการแต่งเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ ค่ารวมเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอะไรเพราะว่ารูทสองหารรูทสองมันก็ตัดกันออกไปไงก็เหลือก็คือหนึ่งอยู่ดีถูกไหมหนึ่งคูณกับหนึ่งคูณกับเศษหนึ่งส่วนรูทสองมันก็ค่าเท่าเดิมนั่นแหละอ่าทีนี้ ยังไงต่อ พอแต่งเข้ามาเสร็จก็ตัดออกไปเลยดีไหม ตัดตัดอย่างเงี้ยตัดตัดอย่างเงี้ยออกไปเลยดีไหมไม่ต้องนะไม่ต้องถ้าอย่างนี้จะแต่งเข้ามาทำไมใช่ไหมอ่า <laughs> อ่าโอเคเราก็จะนำตัวเศษหรือตัวบนเนี่ยตัวตัวบนแล้วกันบนคูณกับบนได้เลยแล้วก็ตัวส่วนหรือล่างอ่ะคูณกับล่างได้เลย เท่านั้นเองอันนี้คือการเรื่องการคูณเศษส่วนใช่ไหมง่ายสุดแล้วการคูณเศษส่วนอ่ะ อ่าฉะนั้นบนคูณบนก็คือหนึ่งคูณรูทสองเราจะได้ รูท สอง ส่วนตัวล่างอ่ะรูทสองคูณรูทสองเนี่ยหรือ อ่ารูทสี่ถูกไหมเนี่ยรูทสองคูณรูทสอง ใช่ป่ะมันจะได้เป็นรูทสี่ซึ่งรูทสี่อ่ะถอดรากก็คือสองนั่นเอง นี่เห็นไหม ฉะนั้นอันนี้คือคำตอบตัวส่วนของเราจากตอนแรกมีรูทสองเนี่ยเนี่ยเนี่ยจากตอนแรกมีรูทสองตัวนี้กลายเป็นสองเฉยๆ สองเฉยสองเฉย อ่าอย่าแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวเศษมันจะมีรูทแทนไงแต่ว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เขาตอบกัน อืม เพราะฉะนั้น มันก็คือไซน์สี่ห้านั่นเองใช่ไหมไซน์สี่ห้า cos สี่ห้ารูทสองส่วนสอง อ่ะโอเคมาตัวอย่างคราวนี้ไปไวๆ ถ้าเอ่อสิบสี่ส่วนรูทเจ็ดบ้างสิบสี่ส่วนด้วยรูทเจ็ดใช่ไหมเหมือนกันเลยเราก็เอารูทเจ็ด ส่วนรูทเจ็ดนั่นเองอันนี้คือส่วนที่เสริมเข้ามาใช่ไหม ทีนี้เราก็จะเอาตัวบนคูณตัวบนแล้วก็ตัวล่างหรือตัวส่วนเนี่ยคูณกับตัวส่วนนะครับ ตัวบนคูณตัวบนมันจะได้เป็นสิบสี่รูทเจ็ดส่วนด้วยตัวล่างคูณกับตัวล่างเนี่ยมันคือรูทเจ็ดคูณรูทเจ็ดหรือก็คือรูทสี่เก้าใช่ไหม รูทสี่เก้าถอดรากออกมาได้ เจ็ดแบบนี้ โอเคไหมแล้วก็สามารถที่จะตัดกันได้ใช่ปะปึ๊บปึ๊บ มันจะเหลือคำตอบก็คือสองรูทเจ็ดอย่างเงี้ย ไม่มีตัวส่วนละอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขานิยมตอบกันแบบนี้ นะครับอ่ะ มาดูตัวสุดท้ายของหน้านี้กัน ยี่สิบสอง เศษ ยี่สิบสอง ส่วนห้า รูทห้านะครับ โอเค เราก็ขอมาเขียนใหม่แล้วกัน เป็น ยี่สิบสอง ส่วนด้วยห้า รูทห้า ทีนี้เราจะแต่งอะไรดี เราจะแต่ง เราจะนำตัวไหนมา เราจะเอาตัวไหนมาเป็นตัว conjugate ใช่ปะ เราจะเอาห้า รูทห้า ส่วนห้า รูทห้า ไหม ก็ได้ใช่ไหม ก็ได้ หรือ จุดประสงค์ของเราเนี่ย มันคือการทำให้ตัวส่วนไม่ติดรูทถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวรูทเข้ามาอย่างเดียวก็ได้นี่ถูกไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องเอา ห้าครับ หมายถึงว่าเอาแค่รูทห้าส่วนรูทห้าอย่างเดียวก็ได้ถูกปะ ไม่จำเป็นต้องเอาห้ารูทห้ามา ใช่ปะ แค่เอาตัวรูทห้าส่วนรูทห้าเข้ามาเนี่ย ผลลัพธ์ของมันเนี่ย ตัวส่วนก็จะไม่ติดรูทแล้ว นะครับ อ่ะ โอเค เหมือนเดิมครับ การคูณเศษส่วนสบายมากเลย การคูณเศษส่วนไม่ได้สนใจเรื่องของตัวส่วนว่าจะเท่ากันไหม ใช่ไหม การคูณเศษส่วนคูณโลด ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะครับ เราจะได้ออกมาเป็น ยี่สิบสอง รูทห้า ส่วนด้วยตัวล่างหรือตัวส่วนเนี่ยก็คือ ห้า อ่ะ ห้า รูทห้า แล้วก็คูณอยู่กับรูทห้าแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งรูทห้าคูณรูทห้าเนี่ย มันได้รูทยี่สิบห้า ถอดรากออกมาก็คือห้าอยู่ดี แล้วห้าที่ถอดรากออกมาก็มาคูณกับห้าตัว ตัวหน้า มันจะได้ ยี่สิบห้านั่นเอง อ่า แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็คือคำตอบ เห็นไหม จากตอนแรกเนี่ย ตัวส่วนติดรูทใช่ไหม ตอนแรกตัวส่วนติดรูท รูทห้า ไปไปมา ไปไปมามาตัวส่วนไม่มีรูทแล้ว กลายเป็นยี่สิบห้า แต่ แต่ตัวเศษดันไปรูทแทน แต่ก็ไม่เป็นไรไง อ่า โอเคป่ะ เอ่อ ก่อนที่จะข้ามไปอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ conjugate เนี่ยมันแปลว่าการจับรวมกันใช่ไหม มันความหมายมันน่าจะเป็นแบบนี้ ความหมายนะมัน เออมันจะเป็นแบบนี้ก็คือ หมายถึงการจับรวมกันอ่ะ คือรูทสองอ่ะตอนแรกมันอยู่โดดๆไง มันยังไม่มีตัวจับกับใครไง มันก็ต้องไปจับรวบกันกับอีกตัวหนึ่งไงที่แต่งเข้ามาไง เนี่ย ก็รวบกันเนี่ย รวบกันใช่ไหม ส่วนไอ้ตัวบนก็มันก็ไปรวบ มันก็คูณปกติเลยคือไปรวบกับตัวบนนั่นแหละ อ่า อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าจับรวมกัน ควบกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือ conjugate โอเค ไม่ใช่คอเกตนะ เอออ่ะโอเคอีกอีกตัวอย่างหนึ่งนะตัวอย่างที่สองถ้าเป็นแบบนี้ดูบ้างล่ะ เศษเจ็ดส่วนด้วยเจ็ดรูทสองบวกสามรูทห้า อันนี้ เดี๋ยวกันนะ อันนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหม แต่ว่าก็จะยาวกว่าเมื่อสักครู่นี้หน่อยนึงอ่ะโอเคถ้าเป็นแบบนี้ ใช่ไหมเราก็ถ้าเราทำวิธีเดิมวิธีเดิมก็คืออ๋อ อย่างเมื่อสักครู่นี้ถ้าสมมติว่าเป็น ส่วนเป็นรูทห้าเราก็จะเอารูทห้า มาเป็นตัว conjugate เลยใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าหน้านี้ หน้านี้นะถ้าเราเอาตัว ส่วน ตัวส่วนก็คือเจ็ดรูทสอง มาบวกกับสามรูทห้าแล้วส่วนด้วย เจ็ดรูทสองมาบวกกับสามรูทห้าแบบเนี้ยก็คือพูดง่ายๆคือถ้าตัวส่วน เป็นยังไงตัว conjugate ก็หน้าตาเหมือนตัวส่วนใช่ปะ ถ้าแบบเนี้ย มันจะ แก้ให้ตัวส่วนติดรูท เออแก้ให้ตัวส่วนเนี่ยหายติดรูทไม่ได้ใช่ไหม เออ คือคือหมายถึงว่าผลสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้เจ้าเจ็ดรูทสองบวกสามรูทห้าเนี่ยมาคูณกับเจ็ดรูทสองบวกสามรูทห้าเนี่ยมันก็คือเจ็ดรูทสองบวกสามรูทห้าทั้งหมดยกกำลังสองใช่ปะ ซึ่งเราก็จะใช้สูตร เอ่ออะไรนะ กำลังสองใช่ปะสูตรกำลังสองสมบูรณ์ใช่ปะก็คือ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองซึ่งถ้าเราแทนค่า a ด้วยเจ็ดรูทสองแล้วก็ถ้าแทนค่า b ด้วยสามรูทห้าเนี่ยไปไปมาเนี่ยคำตอบที่เราได้เนี่ยมันจะติดรูทอยู่ดีแหละโอเคป่ะฉะนั้น มันจะต่างกับหน้าเมื่อสักครู่นี้ หน่อยหนึ่งอ่าเราจะไม่ใช้วิธีนี้กัน ทีนี้ที่เขียนมาทั้งหมดขอลบนิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีนี้กันนะหมายถึงเราจะไม่ใช้ ตัว conjugate ที่มีหน้าตาเหมือนกับตัวส่วนเป๊ะๆโอเคไหมเป๊ะๆต้องมีคำว่าเป๊ะๆด้วยแต่จะใช้ ตัว conjugate ที่มีหน้าตาคล้ายกับตัวคอนเอ่อตัวส่วน ก็คือตัวนี้ เราก็จะเปลี่ยนแค่เครื่องหมายอย่างเดียว เปลี่ยนแค่เครื่องหมายอย่างเดียวนะครับ อ่ะนี่จากบวกใช่ไหมบวกให้ให้ใส่เป็นลบนะ อ่านี่เปลี่ยนเป็นลบแทน ทีนี้ไอ้เจ้าตัว conjugate ที่เราใส่เข้ามาเนี่ยเจ็ดรูทสองลบสามรูทห้าส่วนด้วยเจ็ดรูทสองลบสามรูทห้าเนี่ย ใส่เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้ โจทย์เปลี่ยนแปลงถูกไหมเพราะว่าทั้งหมดถ้ามันตัดทอนกันไปมันก็คือหนึ่งโอเคป่ะแต่การใส่เข้ามาแบบนี้ มันจะเป็นการแก้ทำให้ตัวส่วนของเราอ่ะไม่ติดรูท ได้ใช่ป่ะโดยใช้หลัก ผลต่างกำลังสอง คุณคุณไหมผลต่างกำลังสอง มันยังไงมันมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันมันคือสูตรเนี้ยผลต่างกำลังสองเนี่ย ก็คือเราจะใช้ สูตรนี้กัน a กำลังสองลบ b กำลังสอง ก็คือ a ลบ b ตัวหนึ่งคูณอยู่กับ a บวก b ตัวหนึ่งนะครับทีนี้ แสดงว่า หรือก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอะแหละหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังแสดงว่าตัวเราก็ให้ตัวนี้คือตัว a ใช่ปะ ตัวนี้เป็นตัว b เราจะได้เป็น a บวก b ใช่ปะและแน่นอน ตัวที่เราใส่เข้ามาเพื่อเป็นเอ่อเป็นตัว conjugate เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เจ็ดรูทสองก็เป็น a แล้วก็สามรูทห้าเป็น b ก็จะเป็น a ลบ b ฉะนั้นมันคือ a บวก b คูณอยู่กับ a ลบ b มันก็คืออะไรล่ะมันก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองนั่นแหละโอเคป่ะเดี๋ยวตัวส่วนนะบรรทัดของตัวส่วนน่ะเราจะทำเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองกัน อ่ะโอเค ต่อ ถึงไหนละอ่ะนี่ เราก็มาทำตัวเศษก่อนตัวเศษมันไม่มีปัญหา ทำไปเลยเจ็ดรูทสองลบกับสามรูทห้าเนี่ยคือเอามาคูณกันเฉยๆใช่ป่ะ ส่วนด้วยตัวส่วนของเราตัวส่วนของเราเนี่ยบอกแล้วไงว่ามันคือผลต่างกำลังสองใช่ป่ะ มันคือ a บวก b คูณ a ลบ b ฉะนั้นมันก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองนั่นเอง a กำลังสองในที่นี้ก็คือเจ็ด รูทสอง กำลังสองลบกับ b ของเราในที่นี้คือ สามรูทห้าแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ใช่ไหมนี่แหละคือ a กำลังสองลบ b กำลังสอง อ่ะ เขียนมาเขียนใหม่นะ เป็นเจ็ดคูณกับเจ็ดรูทสองลบสามรูทห้า ส่วนด้วยตัว ตัวส่วนเจ็ดรูทสองทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้เผื่อ เผื่อคนที่ ไม่รู้นะก็คือเราจะมี สมบัติของเลขยกกำลังก็คือ a คูณกับ b แล้วทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยมันจะมี a มันจะเป็น a กำลัง n คูณอยู่กับ b กำลัง n ใช่ปะก็คือเลขชี้กำลังเหมือนกับจะ แจกไปเพื่อยกกำลัง A กับ B ได้เลย เพราะฉะนั้นเรามีเจ็ดรูทสอง ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ย มันจะกลายเป็นเจ็ดกำลังสองคูณกับรูทสองยกกำลังสองถูกไหม เจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้ารูทสองยกกำลังสองก็คือสองใช่ไหมสี่สิบเก้าคูณสอง สี่สิบเก้าคูณสองได้เท่าไหร่เก้าสิบแปดนั่นเอง โอเคไหม ลบกับสามรูทห้าทั้งหมดยกกำลังสอง นี่นะสามรูทห้าทั้งหมดยกกำลังสองก็คือสามยกกำลังสองคูณอยู่กับรูทห้ายกกำลังสองคิดเลขออกมา มันจะได้ สี่สิบห้านะ สี่สิบห้า ปึ๊บ แล้วแล้วก็ยังไงเอามาลบกันสิเก้าสิบแปดลบสี่สิบห้าได้เท่าไหร่เอ่ย เก้าได้ห้าสิบสาม ลบผิดต้องขออภัย <laughs> อันนี้คืออ่ะโอเคเจ็ดรูทสองลบสามรูทห้าแล้วก็ส่วนด้วย ห้าสิบสามนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมจากตอนแรกตัวส่วนของเรา มีรูทสองตัวไปไปมา ตัวส่วนของเราไม่มีรูทแล้วใช่ป่ะก็คือเป็นห้าสิบสามอย่างเดียวแต่แต่ตัวเศษก็มาเป็นรูทแทนไง แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ก็คือเป็นวิธีที่เขาตอบกันอ่าโอเคนะผ่าน ข้อนี้เราจะสังเกตว่าตัวส่วนเนี่ยมันก็คือประกอบด้วยตัวเลขสองตัวใช่ป่ะเนี่ยตัวเลขสองตัวก็คือเจ็ดรูทสองตัวหนึ่งกับสามรูทห้าตัวหนึ่งใช่ป่ะอ่า ข้อสุดท้ายของวันนี้นะข้อสุดท้ายของวันนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะ ตอนนี้มันเป็นตัวเลขสามตัวละ หนึ่งตัวหนึ่งรูทห้าตัวหนึ่งแล้วก็รูทหกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นตัวเลขสามตัว เราจะทำยังไงกัน อ่าเรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรา ถ้าเราจะใช้สูตรผลต่างกำลังสองเนี่ยหรือหรือหรือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b เนี่ย สูตรเนี้ยมันจะต้องมีตัวเลขสองตัวใช่ไหม ตัวเลขสองตัวก็คือ a ตัวหนึ่งกับ b ตัวหนึ่งแต่ในที่นี้ของเราอ่ะคือมันมีตัวเลขสามตัวละมีหนึ่งมีรูทห้ามีรูทหก เราก็จะ จริงๆเราก็จะจัดกลุ่มเฉยๆแหละ การการสร้างกลุ่มอ่ะเราก็จะทำด้วยโดยการใส่วงเล็บใช่ป่ะ แบบเนี้ย มีนี่ใช่ป่ะการสร้างกลุ่มมีในคุณสมบัติการ การบวกอ่าการบวกการคูณ อย่างนี้ ไม่ผิดใช่ป่ะความหมายไม่เปลี่ยนถูกไหม ปึ๊บแบบนี้ แล้วเราก็มองว่าหนึ่งบวกรูทห้าเนี่ยก็คือหนึ่งกลุ่มใช่ป่ะแล้วก็รูทหกก็คืออีก หนึ่งกลุ่มหรือหนึ่งตัวเลขก็ได้แล้วก็รูทหกก็คืออีกหนึ่งตัวเลขใช่ป่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการ หาตัวมา conjugate ใช่ป่ะในที่นี้เราก็จะเอาตัวนี้เลย หนึ่งบวกรูทห้า แล้วก็บวกรูทหกหารด้วย หนึ่งบวกรูทห้าแล้วก็ บวกรูทหกแบบนี้นะครับ ต่างกันตรงไหนเนี่ยต่างตรงเครื่องหมายไงไอตัว ตัวที่นำมาเป็นตัว conjugate ก็คือเป็นบวกใช่ป่ะแต่ว่าตัวเลขหลักหรือโจทย์เนี่ยคือเป็นลบโอเค แล้วเราก็ทำการคูณใช่ไหม เรื่องของการคูณเศษส่วนตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยนะ ตัวบนก็เปรียบเสมือนการลอกโจทย์นั่นเองใช่ป่ะ หนึ่งบวกรูทห้า แล้วก็มาบวกกับ รูทหก หารด้วยตัวล่างยาวหน่อย ตัวล่าง มันคือการใช้สูตรผลต่างกำลังสองถูกไหม อ่า ตัวล่างมันคือการใช้สูตรผลต่างกำลังสองใช่ป่ะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง นี่นะ ตัวเนี้ย เรามองว่ามันคือตัว a ใช่ป่ะลบ b ใช่ป่ะแล้วตัวนี้ก็จะเป็น a ใช่ป่ะบวก b ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นสูตรเราใช้สูตรผลต่างกำลังสองนี่จะได้เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสอง ก็คืออะไร a กำลังสองลบ b กำลังสอง ก็คือเอาตัวหนึ่งบวกรูทห้าเนี่ยมายกกำลังสองแล้วมาลบกับรูทหกยกกำลังสองอ่า อย่างนี้ อ่าโอเคแต่ว่าข้อนี้ดูแล้วอ่ะมันต้องมันต้องใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์อีกนะก็คือข้อนี้จะเป็นเหมือนกับ สอง step อ่ะ เราก็ทำมาแล้วกันอ่ะหนึ่งบวกรูทห้าแล้วก็บวกรูทหก ใช่ปะส่วนด้วย หนึ่งบวกรูทห้าทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยมันจะมีสูตรอะไรนะไอ้เจ้า a บวก b ใช่ปะ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยมันจะได้เป็น a กำลังสองบวกสอง a b บวก b กำลังสองแบบนี้ใช่ไหม เราก็ แทนเลยนะเป็นอะไรหนึ่งกำลังสอง บวกสองหน้า หลัง อย่างนี้บวกหลังกำลังสองก็คือรูทห้ายกกำลังสองแบบนี้ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วก็มาลบกับรูทหกยกกำลังสองมันจะได้หกใช่ไหมลบกับหกอ่าโอเค ขอเขียนใหม่นะเป็น หนึ่งบวกรูทห้า บวกรูทหก ส่วนด้วย หนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสองคูณหนึ่งคูณรูทห้าก็คือได้สองรูทห้า แล้วก็รูทห้ายกกำลังสองก็คือห้าเนาะ แล้วก็มาลบกับหก หนึ่งมันจะมีตัวที่หักล้างกันคือตัวไหนตัวนี้หนึ่ง บวกกับห้าได้หกใช่ปะหกเอามาลบกับหกอ่ะก็ศูนย์ไงเพราะฉะนั้น พื้นที่เริ่มจะไม่พอพื้นที่เริ่มจะไม่พอแล้ว อ่ะเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้นะขอเขียนตรงนี้ตรงนี้ต่อนะขอเขียนตรงนี้ ตัวส่วนของเราเนี่ยมันจะเหลือเพียง ตัวส่วนนะจะเหลือเพียง สองรูทห้าเท่านั้นเอง เห็นป่ะจากก้อนยึกยือยึกยือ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 เหลือแค่สองรูทห้าเอง แล้วพอมันเหลือเท่านี้เราก็เอ้าครูมิ้นตัวส่วนยังติดรูทอยู่เลยโอ้ยอันนี้แต่ง่ายแล้วไงเพราะว่ามันเป็นตัวเลขแค่ตัวเดียวใช่ป่ะเราก็จะใช้การ conjugate เหมือนเดิมไงโดยเอาตัวง่ายๆเลยเนี่ยเอารูทห้า ส่วนรูทห้าเนี่ยคูณเข้ามาใช่ไหมอันเนี้ย เนี่ยนะขอโทษทีนะ พื้นที่มันน้อยเราก็จะเอารูทห้าส่วนรูทห้าเนี่ยเป็นตัวแต่งเนี่ย คูณเข้ามาทั้งเศษและส่วนใช่ไหม ดังนั้นเราจะได้ตัวเศษหรือบรรทัดบนเนี่ย ก็คือหนึ่งบวกรูทห้า บวกรูทหกแล้วทั้งหมดคูณกับรูทห้า มันจะได้เป็นการเอารูทห้าแจกแจงเข้ามานะมันจะได้เป็นแบบนี้นะ รูทห้า บวกกับรูทห้าคูณรูทห้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ปึ๊บรูทห้าคูณหนึ่งรูทห้าคูณรูทห้าก็จะได้ห้าใช่ไหมแล้วก็รูทห้าคูณรูทหก รูทห้าคูณรูทหกก็ได้รูทสามสิบอะแหละ เขียนไปเลยรูทสามสิบ ส่วนด้วย สองคูณกับรูทห้า รูทห้าคูณรูทห้ามันได้ห้าถูกไหม รูทห้าคูณรูทห้าได้รูทยี่สิบห้ารูทรูทยี่สิบห้าถอดรากได้ห้าเอออันนี้ <laughs> อันนี้พูดแบบไวๆไง ห้ามาคูณกับสองได้สิบอ่ะโอเคเห็นไหม ฉะนั้นตัวส่วนก็ ไม่มีแล้วนะครับตัวส่วนก็ไม่ติดรูทแล้วฉะนั้นตัวนี้แหละคือคำตอบนะครับ อ่าโอเคมีอีกไหม อ่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่รู้ใช้เวลานานไหมช่วงนี้โควิดเหยียบหมื่นแล้วนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ หาวัคซีนดีๆฉีดนะครับ อันนี้ต้องบอกใครเนี่ยบอกรัฐบาลใช่ไหม <laughs> อ่าโอเค ใส่แมสสองชั้น พกเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็พยายาม อยู่บ้านนะครับ อย่าไปไหนนะครับ อยู่บ้านก็ใส่แมสนะครับ จริงๆนี่ควรจะสอนสอนไปด้วยควรจะใส่แมสไปด้วยนะครับ ก็โอเคครับ อ๋อ หาสมุนไพรกินนะ อ่านิดนึงนิดนึงนิดนึง คือน้ำขิง ผสมขมิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยช่วยได้นะ พวกนี้มันจะต้านเชื้อไวรัสได้ แล้วก็ ฟ้าทะลายโจร อันนี้ก็บัญชียาหลักของของเราเนี่ยก็ก็ระบุชัดเจนเลยว่าฟ้าทะลายโจรก็ช่วยได้ มีอะไรมีมีฟ้าทะลายโจร มี ขิง ขมิ้นชัน เนี่ย กินได้ดี นี่ก็กินอยู่ นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ